สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ กระเป๋าคาดอกคาดเอวนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ 3 นาทีแรกนะครับให้ลูกค้าไปดูอัลบั้มนะครับว่าที่ร้าน สั่งซื้อยังไงมีสินค้าอะไรบ้างนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับ3 นาทีนะครับใครที่ดูอยู่แล้วก็กด double click ไปได้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ70แจ็คนะครับอะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับก็ไปที่ Line นะครับกดเพิ่มเพื่อนนะครับปกตินะค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับก็ไม่ใช่กดค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ KRON นะครับก็คือชื่อร้านผมเลยแอดนะครับมีแอดด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับแล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับกดไปได้เลยกดปุ๊บมันจะนำทางมาให้เลยนะครับอยู่คลองหนึ่งนะครับออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ยผมอยู่อยุธยานะกดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับอยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะเดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาละนะครับลูกค้า ลูกค้า โปรโมชั่นนะโปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะเลื่อนขึ้นมานิดนึงนี่คือโปรโมชั่นจะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกันผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นแวนเวิร์นะครับวิธีให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับแล้วก็ Facebook IG นะครับแผนที่ตรงนี้อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลยมีโปรโมชั่นให้นี่คือ LINE นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะมันมีเป็นพันมันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับเลื่อนได้นะครับเห็นไหม กระเป๋าคาดอกกระเป๋าสะพายข้างดาว70นะครับพวกนี้ก็เป็นแฟชั่นพวกรันสตาร์มูฟอะไรพวกนี้นะ CX คลาสสิก แจ็คแล้วก็แวน3อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับเล็กๆนะกดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้หมวกนะครับแจ็คญี่ปุ่นนะครับนี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ อ่ะสมมุติว่าเอาไทำลายอ่ะปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับร้านกรนะครับ
อ่ะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ อ่ะกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวนะครับ ก็ใส่ได้2แบบนะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดมีสีเดียวนะครับ มีสีเดียวนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ก็ของแท้เหมือนเดิมนะครับ ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ไม่ผลิตซ้ำสองนะครับ ตัวนี้เป็นผ้า โพลีสปอนนะ เอ้ย โพลีเซมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เคยมานานคือมันเป็น body เก่านะครับ แต่แค่เปลี่ยนลายเท่านั้นเองนะครับ มันก็เหมือนรองเท้าอ่ะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบเปลี่ยนลายอะไรพวกนี้ไปนะครับ body ก็เหมือนเดิมนะครับ body เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โลโก้เนี่ยจะเป็น สกรีนนะครับ สกรีนเป็นยางนะครับ มันเงาเงา มันจะเงาเงานะลูกค้า เงาเงา เงาเงานะครับ จะไม่ด้านนะครับ จะไม่ด้าน สีดำนะครับ สีดำสีเดียวนะครับ ตรงโลโก้ Converse นี้จะเป็นซิปนะครับ เป็นซิปหลอกนะครับ อันนี้คือช่องแรกนะครับ ก็คือซิปปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ ช่องแรกนะครับ ก็คือใส่ได้เต็มพื้นที่นะครับ ใส่ได้ถึงข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้นะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ <coughs> ข้างหลังนะครับ เรียบๆ ตัวนี้จะมีซับการกระแทกให้นะครับ เป็นโฟมข้างในบางๆนะครับ ก็จะนิ่มๆนิดนึงนะครับ ช่องแรกนะครับ แล้วก็ช่อง2นะครับ ช่อง2ข้างในนะครับ โล่งๆเลย หมายความว่าโล่งคือไม่มีช่อง ไม่มีซิปข้างในนะครับ คือเป็นช่องโล่งๆโล่งๆนะครับ ข้างหลังก็มีโลโก้ Converse นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโฟมนิ่มๆนะครับ กันกระแทกนะครับ เหมือนเป้นะครับ ตรงเนี้ย วัสดุเดียวกับเป้นะครับ ก็จะมีแค่2ช่องนะครับ แต่ตัวนี้ใบใหญ่ ตัวนี้ใบใหญ่นะครับ สายนะครับ สายปรับได้แค่ข้างหนึ่งนะครับ แต่ยาวมากนะครับ ยืดไปอย่างนี้ อ่ะ ผมประมาณ ผมไม่แน่ใจนะว่า อาจจะ30นะครับดูนะครับเอวผมอาจจะ30นะ ยาวเลยเห็นไหมลูกค้า ยาวเลยนะครับ อกผมก็จำไม่ได้ว่าอกผมเท่าไหร่ เนี่ย เหลืออีกบานเลยนะครับ เหลืออีกบานเลยนะครับคนตัวใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับเห็นไหมเหลืออีกบานเลยนะครับ สายยาวมากนะครับสายยาวมากนะครับ ขนาดนะครับขนาด กว้างนะครับกว้างนะครับ11นิ้วนะครับเกือบไม้บรรทัดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ11นิ้วนะครับ สูงนะครับ 6.25 นิ้วนะครับ 6.3 แล้วกันอ่ะ 6.2 6.3 นะครับ ตรงนี้นะ 6.3 นะครับ ความลึกนะครับลึกคือใส่ของได้นะครับ ตรงนี้ข้างๆจะมีปรับให้ด้วยสมมติว่าลูกค้าใส่เยอะใช่ไหม อันนี้คือเต็มพื้นที่ใหญ่ก็ล่นมา ดึงสายคันนี้ให้มันล่นเข้ามาปุ๊บก็จะชิดเข้าไป นะครับปรับได้นะครับ ไม่ให้ตรงปลายมันสมมติว่าอย่างนี้ใช่ไหมให้มันรัดเข้าตัวนะครับ ลึกเยอะเลยนะ 2.5 นิ้วนะครับ ตรงช่วงนี้นะคือพื้นที่อย่างเงี้ย พื้นที่นะครับ 2.5 นิ้วนะครับก็ใหญ่เลยนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับลายเหมือนเดิม วัสดุ body เดิมนะครับเปลี่ยนลายไปนะครับ เปลี่ยนลายไปนะครับ ก็ผลิตครั้งเดียวเหมือนกันนะครับหมดแล้วคือหมดเลยนะครับก็ไม่ผลิตซ้ำสองนะครับ ก็สวยดีตัวนี้นะครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้ เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เวลาคล้องเหลือ อย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับปรับขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วกิฟหนีบตรงนี้เข้าไป ล็อกสั้นลงแล้วเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ตรงสาย สายใหญ่มาก <laughs> สายใหญ่มาก ประมาณนะครับประมาณนะ2 นิ้วได้นะครับสายเนี่ยหนา2 นิ้วเลยนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับถือว่าใหญ่ ขาดยากครับกระเป๋าส่วนมาก ซิปแตก ก็ไปซ่อมตามร้านซิปได้ กระเป๋าแทบจะไม่ขาดอะนะครับกระเป๋าใช้กันทนนะครับทนเพราะมันไม่ได้รับ มันไม่ได้รองเท้านะต้องใช้แรงกับ รับน้ำหนักของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้า สนใจทักมาได้เลย มีสีเดียว สีเดียวตอนนี้มีสีเดียวลายเดียวอ้อเดี๋ยวมีอีกลายนึงเป็นลายเก่า มีอยู่ทรงนี้มีอยู่ประมาณ3ลายนะครับ ตอนนี้นะ ราคานะครับ ราคา 990 บาทนะครับ 990 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ราคาก็จะเป็นราคาเดียวกันทุกช็อปเลยนะครับ จะสาขาไหนเซ็นทรัลโรบินสันอะไรก็แล้วแต่คือราคานี้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับลูกค้า เรียบๆง่ายๆนะครับ เพิ่มลายขึ้นมาเป็นโลโก้ดาว แล้วก็ ตรงที่เป็น Converse นะครับ ก็ร้านกรนะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ มีอะไรดีๆผมก็จะมานำเสนอให้นะครับ ก็ ร้านเปิดทุกวัน ส่งของทุกวันนะครับ รถมารับของ ประมาณบ่าย 1 บ่าย 2นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ง่ายดีนะครับ รถมารับที่ร้านเลย ไม่ต้องไปส่งเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ